สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ก็จะมา call ทิปค่ะ <laughs> call ทิปคืออะไร call ทิปก็คือ call แบบไม่จริงนั่นเองค่ะ <laughs> ซึ่งวันนี้คนที่เราจะ call ทิปด้วยนะคะ ก็คือมิโอรินั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ฮัลโหลมิโอริ สวัสดีปีใหม่นะ เราอยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วใช่ไหม
สัญญาได้ไหม ว่า ปีหน้าและปีต่อๆไป อมยิ้มจะคอยอยู่ข้างๆมิโอริตลอดไป
ได้สิ
ไว้เจอกันนะ
โอเค สัญญาว่าจะไปหานะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะทุกคนและเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาเฉลยนะคะ ว่าอะไรคือคอทิปนะคะ คลิปเสียงมิโอริเมื่อกี้นะคะ ก็มาจากกิจกรรมของแอป BNK48 นะคะ ที่เรียกว่า Greeting you online นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็เลือกบทที่อยากจะให้ไอดอลของเราเนี่ยอัดมาให้เรานะคะ แล้วเขาก็จะพูดชื่อเรานั่นเอง มันก็เลยนำมาซึ่งคลิปที่เรานึกสนุกอยากทำขึ้นมาในวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนมีคลิปเสียงที่เคยได้รับจากไอดอลก็ลองมาทำเล่นๆสนุกๆกันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ